ครับอยู่ผมเต้สวนแล้วก็รายการ Review Make โอเคผมไม่ได้อัพคลิปนานมากแต่ว่าผมติดเรื่องมหาลัยนะครับต้องขออภัยคนนี้จริงๆการเป็นวิศวะมันไม่ง่ายเลยนะครับ <laughs> ต้องเจอแคลต้องเจอดิฟโคตรท้อเลยคุณผู้ชมครับ อ่าท้อนะครับแต่อย่าถอยนะฮะถ้าเกิดไม่จบก็แปดปีครับเอาให้มันรู้ผลไปเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาพูดคุยแล้วก็มา entertain ท่านผู้ชมนะ เนื่องจากว่าหายไปห่างเหินไปนานมากนะครับผมก็ได้ไปเอ่อ ไงดีล่ะได้ไปนั่นมานะฮะคือได้ไปคุยกับอาจารย์คนหนึ่งมา ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่งนะที่ดังมากไม่เชิงดังมากหรอกก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็คุยครับเขาว่าอาจารย์อาจารย์สอนที่มีความคิดที่แบบเออเขารับฟังผมได้เขา เขา เขาฟังผมว่าผมพูดกวนตีนคือทุกคนเขียนว่าผมมาพูดกวนตีนพูดยั่วคนพูดนู่นนี่นั่นแต่คือ เขามองลึกกว่านั้นครับเขามองเห็นว่าผมมีความเออมีความคิดที่แตกต่างคือเป็นคนตรงเกินไปฮะ แล้วพูดเร็วเกินไปผมเลยได้เอาข้อคิดนั้นมาแก้ไขตัวเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามอยู่ครับก็หลายอย่างนะหลายอย่างมันไม่รู้ทำอะไรเที่ยวดีกว่าครับอ่ะ ครับก็อ่านี่ก็บ้านผมเลยฮะเออ ไม่ต้องมาหาเด้อขี้เกียจ เออ เอาไปคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามนะครับเอ้ยโอ้นี่ไงปืน เอาไปงี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากติดตามนะครับแนะนำให้ add เฟซไม่ใช่ add เฟซแบบเข้ามาชมใน Facebook ดีกว่านะฮะเพราะว่าเออ ผมก็ไร้สาระผมไปก็แหละกำลังฟุ้งซ่านกับเรื่องนี้นั่นเรื่องเขียนองค์เขียนแอปเรื่องอะไรไม่ ผมก็อยากจะหาอะไรแบบมัน งั้นผมแปลกใหม่แล้วผมที่ผมมีความ คิดสร้างสรรค์กว่าเดิมเลยไม่ใช่สร้างสรรค์หรอก คือว่าให้ผมอะดูมีคุณค่ากว่าเดิม <laughs> เพราะว่าผมเห็นว่าผมยังไม่มี ผมอยากเปลี่ยนโลกนี้ทั้งใบแต่ว่ายังไม่มีความสามารถพอมันก็อยากอยากจะทำอะไรให้มันเจ๋งกว่านั้นเออเออ โอ้ ชิง โอเคครับวันนี้ผมเต้เฟือและการรีวิวเมคขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ ไม่ได้แก่นอะไรเลยใช่ไหมล่ะ